ในตัว Final นะครับ เราก็ใช้กระดุม New Old Stock เลยนะครับ มันอยู่ในสต็อกเราที่เก็บรักษาไว้นะครับ เราก็เอามาผลิตในรุ่นนี้เลย รวมถึงขา rivet ด้วยนะครับ ขา rivet เราก็จะใช้ของเก่าที่เราเคยใช้ในอดีตที่เรามีในสต็อกนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ทำใน 75 ตัวสุดท้ายนี้ สวัสดีครับ พบกับผมโอ PigerWorks นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะเล่าเรื่องราวนะครับ แล้วก็นำเสนอกางเกงยีนรหัสผ้าที่มีความสำคัญกับ PigerWorks มาก ๆ รุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ 1950 นะครับ 1950 อยู่ในลายการผลิตของ PigerWorks ตั้งแต่ยุคก่อตั้งเมื่อปี 2010 เป็นกางเกงยีนต้นแบบตัวแรก และเป็นกางเกง First Production Run ในสายการผลิตสายพานแรกของ PigerWorks เลยด้วยนะครับ ในวันนี้ 1950 กำลังจะยุติการผลิตหรือว่า discontinue นะครับ ด้วยเหตุผลที่เราอยากให้ผ้าใหม่ๆ ออกสู่ตลาด แล้วก็สืบสาน DNA ในการพัฒนาต่อจาก 1950 เป็น Generation 2 ต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกางเกง 1950 Final Edition กันครับ มา unbox เปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ เป็นกล่องของกางเกงยีนส์ PigerWorks รหัสผ้า 1950 Final ตัวกล่องนะครับจะดีไซน์ให้เหมือนกับกล่องในยุคแรกสุดของ PigerWorks นะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ในเมื่อปี 2010 เนี่ยกางเกงยีนส์ PigerWorks First Production Run ที่ผมถืออยู่ด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ ยังไม่มีกล่องนะครับ ในสมัยนั้นเวลาที่เราขายเนี่ยเราก็ ให้เพื่อนๆก็คือเอาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่งพัสดุเลย เราทำขึ้นมา 75 ตัวแรก ขายในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมปี 2010 แหล่งที่ขายในยุคแรกยุคนั้นก็คือในกลุ่มสยามนาฬิกา กลุ่มสยามนาฬิกาเป็นกลุ่มของคนที่รักและก็ชื่นชอบนาฬิกาที่สะสมนาฬิกาในยุคนั้น นะครับกางเกง 75 ตัวหมดไปในขายในกลุ่ม แล้วก็หมดไปในเวลาแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับรายละเอียดของกางเกงรุ่นนี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะรีวิวไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะกล่อง 1950 Final ให้เพื่อนๆชมกันเลยดีกว่า ตัวกล่องจะเป็นกล่องแบบแรกนะครับที่เราเริ่มใช้นะครับ ตัวนี้จะใช้หลังจากยุคที่ออกมาใน 1950 ออกมาจริงๆ แต่ว่า ตัวนี้ถือว่าเป็นกล่องแบบแรกที่เราก็เลยหยิบยกเอากล่องแบบนี้มาใช้ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ดีไซน์เป็นดีไซน์แบบแรกแต่ว่าไซส์จะเป็นไซส์ที่หนาขึ้นแล้วก็ย่อขนาดให้เล็กลงนะครับกระทัดรัดมากขึ้น ตัวนี้คือ 1950 Final Edition เปิดกล่องมานะครับจะพบกับ flasher นะครับ flasher ก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกับกล่องเลยนะครับ จะเป็นสีขาว สีขาวดำนะครับ และด้านหลังก็จะมีรายละเอียดสเปคนะครับจุดแรกก็จะบอก serial number ตัวนี้เป็นตัวที่ 068 นั่นหมายความว่าเป็นตัวที่ 68 จาก 75 ตัวที่เราผลิตนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเขียนว่า 1950 Final Edition 13.5 Ounce 1950 Reproduction Sanforized นะครับ 100% Memphis Cotton แล้วก็รายละเอียดต่างๆ อยู่ด้านหลังนะครับพร้อมกับ QR code ตัว QR code เนี่ยนะครับก็คือเราจะสามารถให้เพื่อนๆ สแกนนะครับ แล้วก็จะพบกับลิงก์ที่เข้าไปใน PigerWorks Channel ในช่อง YouTube ของเรานะครับ ที่เราได้ใส่เรื่องราวของ 1950 ตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ในกระเป๋าแล้วก็ในรุ่นนี้นะครับจะมี ของที่ระลึกให้เพื่อนๆด้วยนะครับ จะผลิตจากผ้า 1950 เช่นกันนะครับ แล้วก็จะดีไซน์ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าใส่ของนะครับ สามารถใส่เงินได้นะครับ หรือว่าใส่นามบัตรได้ หรือใส่การ์ดนะครับ ดีไซน์ก็คือ ด้านในก็จะเป็นผ้าเหมือนผ้ากระเป๋าของผ้ารหัส 1950 รุ่นแรกเลยนะครับ ก็จะเหมือนกัน คือเนื่องจากกางเกงรหัสผ้า 1950 เนี่ยเป็นตัวที่มีความสำคัญกับเรา และมาถึงจุดนี้ discontinue model และเป็น final edition เราอยากให้เพื่อนๆเก็บตัวนี้ไว้เป็นที่ระลึกด้วย ซึ่งของที่ระลึกอันนี้เป็นของที่ระลึกในที่เราเคยออกแบบในสมัยก่อนเหมือนกัน ตัวนี้เราเอากระเป๋าที่เราเคยออกแบบและเคยผลิตใน ช่วงปี 2010 ช่วงต้นๆของแบรนด์เนี่ยเอามาทำใหม่อีกครั้ง ก็จะเป็นของที่ระลึกนี้ นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ของกระเป๋าเนี่ยเราจะเย็บกระเป๋าแล้วก็ฝัง rivet เหมือนกับใช้ rivet เดียวกันกับตัวกางเกงเลยนะครับเป็นคู่กันแบบนี้เลย แล้วคอนเซปต์ก็คือผ้าด้านในก็จะเป็นผ้าเดียวกันกับกระเป๋าด้วย นี่ให้ชมกันก่อนชมกางเกงเลยนะครับ อันนี้เป็นของที่ระลึกที่เราจะมอบให้กับเพื่อนๆ ทุกๆท่านที่สั่งทั้ง 75 ตัวด้วยนะครับ มาดูเปรียบเทียบกันดีกว่า คอนเซปต์ในการออกแบบของกางเกงยีนส์ PigerWorks 1950 Final Edition นะครับ คอนเซปต์คือเราพยายามที่จะ หยิบยกเอาเรื่องราวประสบการณ์ ความทรงจำดีๆ ต่างๆ ในยุคปี 2010 เอามาใส่ในกางเกงยีนที่ผลิตในปี 2022 ทั้งหมดนะครับ เริ่มตั้งแต่ ให้ดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ผ้าที่เราใช้นะครับ เนื้อผ้าที่เราใช้เนี่ย แน่นอนเราใช้ผ้า 1950 ในรหัสเดียวกันกับที่เริ่มผลิตในยุคแรกนะครับ ตัวผ้าสีริมนะครับก็จะเหมือนกันนะครับ สีริมตัวนี้นะครับจะเป็น สีชมพูอ่อนนะครับ ก็จะให้อารมณ์และความรู้สึกวินเทจเลยนะครับ แล้วก็ริมตัวนี้นะครับ เวลาขึ้น fade ออกมานะครับ ก็จะมี character แล้วก็ให้กลิ่นอายกางเกงวินเทจในยุคปี 1950 ค่อนข้างมากเลยครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่าง fade ให้เพื่อนๆดูด้วยครับตัวนี้ ตัวนี้จะตะเข็บรางรถไฟหรือที่เรียกว่า train track นะครับจะขึ้น ค่อนข้าง ให้กลิ่นอาย character vintage มากๆนะครับเนื้อผ้าของ 1950 เนี่ยจะมีความสลับน้อยๆเส้นด้ายก็จะเส้นเล็กนะครับ และเนื้อผ้านุ่มใส่สบายก็จะเหมือนผ้ายีนส์ริมแดงวินเทจในอดีตเลยครับ สีจะไม่ได้มี contrast ในการโฮ indigo ที่จัดมากๆเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ นั้นเราพยายามลอกเลียนประวัติศาสตร์ให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่คือ 1950 นี่คือ fade นะครับ มาต่อกันที่กางเกง 1950 Final Edition กันดีกว่า ตามคอนเซปต์ของการออกแบบนะครับเราพยายามที่จะให้เหมือนกางเกงยีนส์ PIGER WORKS First Production Run เมื่อ 12 ปีที่แล้วให้มากที่สุดนะครับเราก็จึงเริ่มต้นด้วยการ นะครับแน่นอนเราใช้ผืนผ้ารหัส 1950 เราใช้ด้ายเดิมที่เราเคยเย็บนะครับในยุค 195ในยุคปี 2010 นะครับ ด้ายสีเดิมเลยนะครับ ด้ายสีเดิม นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบตัว เปรียบเทียบกันให้ดู 3 ตัวนะครับ ตัวด้านซ้ายสุดของผมนะครับตัวนี้จะเป็น 1950 ในลายผลิตปกติ นะครับจะเห็นว่าสีส้มตรงนี้จะเป็นสีส้ม แล้วก็สีส้มก็จะเข้มส่วนด้ายสีเหลืองเขาจะออกอมเขียวๆหน่อยในขณะที่ด้ายในยุคแรกเนี่ยตัวสีส้มจะสีอ่อนๆแล้วก็สีเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆเช่นกันนะครับ เปรียบเทียบให้ดู ซ้ายสุดคือ 1950 ในลายผลิตปกติตัวกลางคือ 1950 ตัวแรกนะครับส่วนตัวขวามือนี่คือ 1950 ตัว Final Edition นะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบ 1950 ตัวแรกกับ 1950 Final Edition ดีกว่าว่ามันมีความเราเรียกเล่นๆนะครับว่าตัว First Production Run Replica หรือว่าเราทำปลอมหรือเราทำเลียนแบบกางเกงของเราเองให้เหมือนมากที่สุดนะครับเริ่มที่งานป้ายหนังนะครับตัวป้ายหนังนี้นะครับผมได้ทำงานร่วมกับพี่มณะนะครับเจ้าของร้านกัวเตนะครับซึ่งเป็นพี่ที่ร่วมทำงานป้ายหนังในยุคแรกนะครับเมื่อปี 2010 เรากลับมาทำป้ายหนังกันอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญนะครับคนที่ปั๊มนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัดขัดแต่งป้ายหนังเนี่ยก็จะเป็นพี่มณะเป็นคนทำให้เหมือนกับใน ยุคอดีตเมื่อปี 2010 เลยนะครับ จะเปรียบเทียบกัน นะครับแต่ตัวนี้เนื่องจากหนังมันมีผ่านระยะเวลาไปมันมี aging มันมีความสีเข้มขึ้นนะครับมันก็เลยอาจจะดูต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าตัวนี้เป็นหนังเดียวกันปั๊มโดยช่างชุดเดิมนะครับตัดขัดแต่งโดยช่างชุดเดิมเลยก็คือพี่มณะจากโกเตนะครับ ส่วนผ้ากระเป๋านะครับ ผ้ากระเป๋าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลายทางอย่างนี้นะครับ อันนี้คือผ้ากระเป๋าในยุคแรกของ PIGER WORKS นะครับ ในปัจจุบันผ้ากระเป๋าก็จะเปลี่ยนไปละ จะเป็นแบบนี้ ผ้ากระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นกัน นะครับ ผ้ากระเป๋าในยุคปัจจุบันก็จะเป็น herringbone แล้วก็จะมีสกรีนนะครับข้อความต่างๆนะครับ หนังสือขอบคุณลูกค้ารายละเอียดต่างๆลงไป นะครับแต่ในยุคแรกเราจะใช้ เป็นผ้าลายทางแบบนี้เลยนะครับซึ่ง ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยผ้าตัวนี้เราหาไม่ได้แล้วนะครับก็คือเราก็เลยทำเลียนแบบผ้าในยุคที่เราทำเมื่อ12 ปีที่แล้วให้มากที่สุดโดยที่เราเริ่มจากการหาเนื้อผ้านะครับสีขาวธรรมดาเลยนะครับผ้าสีขาวธรรมดาเลย แล้วเราเอาลายเนี่ยครับ เรียกว่าเอามาก๊อปร้อยเลยครับก๊อปร้อย นี่ครับ อันนี้ลายที่เห็นเนี่ยจะเป็นลายที่เกิดจากการสกรีนนะครับจะไม่ได้ตัวเนี้ยตัว original เมื่อปี 2010 เนี่ยเราจะใช้ทอลายลงไปเลยซึ่งผ้าในยุคนั้นเนี่ยเราหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับโดยเราเลือกผ้าที่มีเนื้อใกล้เคียงกับผ้ายุคแรกให้มากที่สุดส่วนลายเนี่ยเราก็ เอาตัวนี้มาถ่ายแบบแล้วก็ทำบล็อกสกรีนแล้วก็สกรีนลงไปเลย นะครับ อันนี้คือผ้ากระเป๋า แล้วก็มาถึงในส่วนของฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับกระดุม ในยุคแรก นะครับกระดุมในยุคแรกเนี่ยจะเป็นหล่อแบบเต็มนะครับด้านบนจะเป็นเต็มนะครับ ซึ่งกางเกงยีนส์ PIGER WORKS รหัส 1950 ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นกระดุมโดนัท นะครับ โดนัทแบบนี้ เปรียบเทียบให้เห็นกันเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ 1950 Final Edition นะครับเรากลับมาทำกระดุมหล่อแบบเต็มเม็ดอีกครั้งนะครับ เม็ดกลางนี่คือตัว Original นะครับจะสังเกตว่าสีเนื้อเงินแท้เนี่ยเมื่อกาลเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะ สีออกดำๆเทาๆเข้มๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว Final ส่วนตัวนี้คือตัวในลายผลิตปกติแล้วก็กระดุมนะครับกระดุมเม็ดกลางนะครับ กระดุมเม็ดกลางเนี่ย เราไปค้นเจอสต็อกเก่านะครับตั้งแต่เมื่อยุค 2010 เลยนะครับที่เป็นกระดุม ทองเหลืองนะครับแต่ว่ากรรมวิธีการผลิตเนี่ยมันยังเป็นวิธีการปั๊มนะครับ ในยุคแรกในปี 2010 เนี่ยเราใช้กระดุมปั๊มนะครับ PIGER WORKS เริ่มมาใช้กระดุมที่กลึงจากทองเหลืองแท่งเนี่ยเมื่อปี 2012 นะครับ แต่ในยุคแรกยังเป็นกระดุมแบบนี้นะครับ ตัวนี้อันนี้เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูครับอันนี้ในรุ่นปกติเราจะเป็น ทองเหลืองกลึงแล้วนะครับทองเหลืองกลึง ยุคแรกจะเป็นปั๊มจะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับแต่จะปั๊มขึ้นรูป ในยุคนี้นะครับในตัว Final นะครับเราก็ใช้กระดุม New Old Stock เลยนะครับมันอยู่ในสต็อก เราที่เก็บรักษาไว้นะครับเราก็เอามาผลิตในรุ่นนี้เลย รวมถึงขา rivet ด้วยนะครับขา rivet เราก็จะใช้ของเก่าที่เราเคยใช้ในอดีตที่เรามีในสต็อกนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ทำใน 75 ตัวสุดท้ายนี้ ด้านหลังนะครับส่วนตัว rivet นะครับ rivet ก็เป็น rivet จากยุคก่อนเช่นกันนะครับ rivet ตัวเดียวกันเลยครับ ที่อยู่ในสต็อกของ PIGER WORKS นะครับ ผลิตได้พอดีเราก็เลยหยิบมาใช้ ตัวนี้เป็น rivet ทองแดงนะครับที่หล่อ process คือการหล่อนะครับหล่อแบบเต็มเม็ดในกางเกงรุ่นปกตินะครับส่วน 1950 ตัวแรกเนี่ยตอนนั้นเรายังใช้วิธี process ของการปั๊มจากทองเหลืองนะครับ ก็จะเห็นพัฒนาการของกางเกงยีนส์ Pigerworks ในรุ่นต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้เราทำย้อนยุคเราก็คือเราเย็บเหมือนเดิมนะครับแล้วก็งานเย็บนะครับงานจบงานต่างๆนะครับเราทำให้เหมือนกางเกงยีนส์ Pigerworks เมื่อปี 2010 ให้มากที่สุดนะครับอย่างเช่นหูเข็มขัดเนี่ยในยุคแรกของ Pigerworks นะครับหูจะเล็กแล้วก็ยาว นะครับ เราก็ทำกางเกง 1950 Final ให้มีรูปทรงเหมือนกับในยุคแรกนะครับ และที่สำคัญกระเป๋าหลังนะครับจะเป็นตัวในยุคแรกนะครับกางเกงยีน 1950 75 ตัวแรกเนี่ยเราจะเดินลายเฉพาะข้าง PW ข้างเดียวนะครับส่วนข้างพวเนี่ยเรายังไม่ได้เดินลายออกมานะครับ ตัวนี้ยังเป็นเรียบๆอยู่นะครับอีกด้านจะไม่มีลายเลยนะครับไม่มีอาร์คซ่อนไม่มีการเดินลายด้วยได้สีกลืนกับกางเกงยีนส์ก็คือจะเรียบๆเลยนะครับ ตัว 1950 Final Edition ก็เช่นกันนะครับ แล้วสังเกตว่า curve ของ โลโก้ PW นะครับจะเป็น curve ที่ตัว P จะสูงชันนะครับแล้วก็ตัวยกตัว B ตัว W เนี่ยตัวนี้จะแหลมค่อนข้างชันแล้วก็แหลมขึ้นมาแบบนี้ แตกต่างจากในยุคปัจจุบันนะครับตัวนี้ทำให้เหมือนกับยุคแรกมากที่สุดเลยครับ การห่อต่างๆสีด้ายนะครับเราใช้3ตะเข็บตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับ Pigerworks เราห่อ3ตะเข็บตั้งแต่2010เราก็ยังคงรักษาไว้นะครับเหมือนเดิมทุกอย่าง สีโพ้งด้านในนะครับ งานโพ้งที่สาบซิป นะครับทุกอย่าง หรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาติดตาม Pigerworks นะครับก็สามารถซื้อตัวนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ได้นะครับเก็บตัวนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ได้หรือว่าท่านที่มี Pigerworks อยู่แล้วนะครับอยากได้ตัวกางเกงยีนประวัติศาสตร์รุ่นหนึ่งนะครับเอาไว้ จะใส่ก็ได้นะครับหรือว่าจะไว้เก็บสะสมก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่มีประวัติศาสตร์กับ Pigerworks มากๆแล้วก็กางเกงตัวนี้นะครับที่เราทำเป็นต้นแบบถ่ายรูปนะครับก็จะใช้เบอร์68นะครับแต่ว่าตัว 1950 Final เราจะใช้เบอร์0นำหน้าคือ068นะครับเพื่อให้แยกออกระหว่างตัว Final กับตัว Original จริงๆเมื่อ12 ปีที่แล้วตัว 1950 First Pro เมื่อ12 ปีที่แล้วเราจะใช้68เฉยๆ นะครับตัวนี้จะใช้068นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับแล้วก็กางเกงยีนตัวนี้เห็นไหม เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับกางเกงยีนตัวนี้นะครับ เราอยากให้เพื่อนๆเก็บรักษาไว้นะครับเป็นที่ระลึกในความทรงจำดีๆตลอด 12 ปีที่ผ่านมาของ PIGER WORKS นะครับเราจึงได้ ตัวนี้นะครับก็จะมีลายเซ็นที่เราขออนุญาตเซ็นให้นะครับทั้ง ผมนะครับแล้วก็พี่ชัดนะครับ2ผู้ก่อตั้งกางเกงยีน PIGER WORKS นะครับ ก็จะเซ็นไว้ที่กางเกงยีนทุกตัวทั้ง75ตัวนี้ด้วย จริงๆเรามองกางเกงยีนตัวนี้ครับ เป็นของสะสมมากกว่าแต่ว่าเพื่อนๆจะซื้อไปใส่ก็ไม่ผิดแต่อย่างใดนะครับแต่ว่า 1950 มีคุณค่ามีประวัติศาสตร์มีความทรงจำที่ดีๆมากมายกับ PIGER WORKS เราจึงอยากทำรุ่นนี้ให้อยู่ในความทรงจำทั้งของเราแล้วก็ของเพื่อนๆที่ดูแลต่อไปด้วยแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของ 1950 นะครับความทรงจำที่ดีตลอดระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมาครับสุดท้ายนี้ขอฝาก 1950 ไว้ในความทรงจำของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ